ครับสวัสดีครับพี่น้อง ทุกท่านที่เคารพ นะครับ อ่าพาพี่พาน้อง เยี่ยมชมความเปลี่ยนแปลง อ่าเนื่องเนื่องหลังจาก เผชิญกับความแห้งแล้งมา หลายเดือนครับก็หัวก็ได้ ความอุดมสมบูรณ์ ฝนฟ้าก็ได้ตกลงมาครับ รู้สึกว่า เขาก็มีความเปลี่ยนแปลงนะครับ ส่วนทางนี้เป็น ไผ่นะครับไผ่ก็จะมีหลายสายพันธุ์พี่น้องก็จะมี ไผ่หวานไผ่เลี้ยง ครับพร้อมทั้ง บงน้อยบงใหญ่นะครับ ส่วนทางนี้ ก็เริ่มเปลี่ยนแปลงแล้วครับกำลัง มีความอุดมสมบูรณ์ฝนฟ้าตกลงมาแล้วก็ กำลังเป็นตะเบิงจักหน่อยพี่น้อง พ่อเฮา หันใจอิ่มใจเต็มจักหน่อยบางช่วงแรงๆกับ ตายบ่หน่อยครับตายบ่หน่อยก็รู้สึกว่า เมื่อยกายเมื่อยใจเขาน้ำเขาน้องก็ยัง บ่เพียงพอ ต้นไม้ต้นอะไรก็ได้ตาย หลายครับพี่น้องตายหลาย ครับก่อนอื่น ขอรายงานตัวครับขอรายงานตัว ทางช่องทาง คนรักเกษตรนะครับ ขอรายงานตัวแก่ พี่แก่น้องทุกท่าน เพื่อนๆ ก็ พาเบิงพาเยี่ยมชมนะครับ เกษตรแบบ บ้านๆเฮาเกษตรแบบพื้นฐาน ว่าง แผนว่างโครงการแบบ ตัวเฮาเองครับพี่น้องเฮามักแบบใดเฮาก็วางแผน ไปตามอัธยาศัยของเฮาใจชอบ นะครับเพื่อนๆสำหรับ ช่วง แรงๆก็รู้สึกว่าเขาก็ตายบ่บ่หน่อยครับเป็นจะเป็นป่าเพราะน้ำ ก็น้อย ลดหน่อยถอยลง ผมรู้สึกว่าน้ำเขาก็ หน่อยแล้วก็ ป่าปูปลาก็ได้ตายนะครับ น้ำก็ห้อน หัวก็สิขึ้นพี่น้องหัวก็สิขึ้นสภาพจักหน่อย ทางข้างฝั่งสระ ก็มีความเขียวขจีหญ้าก็ได้เกิดได้ขึ้น นะครับ สำหรับ ผู้ที่ ปล่อยปูปล่อยปลานะครับขอ เป็นแนวทางให้พี่ให้น้องนะครับการปล่อย คือปล่อยปูปล่อยปลาเนี่ยเราต้องปล่อย ให้อยู่ หลายอย่างนะครับคือความหมายก็หลายอย่างคือกุ้งปลา กุ้งหอยปูปลาเราก็ปล่อยลงไปนะครับจะเป็นกุ้งแม่น้ำจะเป็น ปลารดปลาไหลเราก็ปล่อยได้ครับ ปล่อยได้ สำหรับปลาช่อน เราก็ นี่เฮาปล่อยปลาช่อนหรือปลาหมอเฮาก็ต้อง มีการ ล้อมครับล้อมบ่ล้อมบ่ยั่งครับฝนตกมาเขาก็ออกไปน้ำน้ำบืนนี้เบิดพี่น้อง เป็นปลา เข็งปลาคอ สำหรับน้องสาวผมผมสิเลี้ยงเตียงเตี้ยปลากินพืชจะเป็นปลานิ่นปลาในนวลจันทร์นะครับผมสิเลี้ยง ปล่อยแบบง่ายๆคือ บ่ได้แยกนะครับบ่ได้แยก เฮาก็ เฮ็ดไปแบบง่ายๆนะครับ เพราะเป็น แหล่งอาหารของเฮา บ่ได้คิดว่า หวังเพื่อค้าเพื่อขายนะครับสำหรับ ทางพืชไม้พันธุ์ไม้เฮาก็ กำลัง สิขึ้นให้ครับพี่น้องวางหันโอ้ย เมื่อยผมเมื่อย ต้นไม้ตายหลายเฮาก็ ท้อแท้ครับพี่น้องเดี๋ยวนี้ก็กำลังขึ้นแน่กับว่าใน ประมาณ สิบหรือสามสิบเปอร์เซ็นต์นี่แหละครับเพราะว่า ความแห้งแล้ง ความกันดาร สภาพภูมิอากาศมันก็ แตกต่างกันครับฤดูกาลครับ สำหรับตะไคร้ก็ได้ ขยายออกไหมครับก็เริ่มขยายไหมพี่น้อง เพราะว่าต้นเก่าเงาแก่ เขาเขาก็ขึ้นโค่นเขาก็ต้องขยายออกไหมเพื่อให้เขาแตกกอเงาใหญ่กว่าเก่า นะครับหลายปีจงไว้เขาขึ้นโค่น อ่า หัวบ่ใหญ่นะครับลูกหัวบ่สวย อ่าก็เขาก็ ขยายขยายพันธุ์บ่ให้สูญหายครับเพราะว่าการตลาดนาแล้ง เขาต้องการหลายครับ สำหรับตะไคร้ มีเท่าไรก็บ่พอพี่น้องการปลูกตะไคร้ ปลูกตะไคร้ปลูกข่านะครับเบิดฟ้าเบิดฝน จำหน่ายเบิดปีพี่น้อง ขอแนะนำ เขายังมองข้ามจุดนี้ครับ เพราะว่าตะไคร้นี่เป็นเงินนะครับเป็นเงินตะไคร้ข่า อยู่สวนผมนี่ก็บ่พอขายครับช่วงระยะหน้าแล้ง นี่นะครับคือผมอยากให้เน้นนะครับผู้น้องพี่น้องสำหรับผู้พี่มีที่ อ่าหน่อยว่าหลายก็เฮ็ดได้นะครับปลูกตะไคร้นี่ปลูกให้มีถึงทุกฤดูกาลนะครับ สินค้าพวกเขาเหล่านี้ผิดมีราคาช่วงฤดูฤดูแล้งนะครับ ฤดูแล้ง ค่าไข่ค่าตะไคร้ นะครับเป็นราคา เขามีส่ง สินค้าส่งตลอด จะยิ่งดีนะครับผมกำลังขยายพี่น้องผมกำลังขยาย หลายหม่องหลายที่นะครับ นี่กำลังฟื้นตัวครับกำลังฟื้นตัวเฮากะ พาพี่พี่น้อง เบิ่งครับเอา สาระพวกนี้ไปประกอบเป็นองค์ประกอบนะครับการเฮ็ด การปลูกการฝัง เฮาเฮาวางพื้นฐานไว้ ไปไกลๆครับวางไปยาวๆ เพราะมือข้างหน้าหรือมือนี้เฮาปลูกเขา เพื่อมือข้างหน้านะครับ ช่วงฤดูกาลราคาเป็นราคาช่วงหน้าแล้งพอดีพี่น้องเฮาก็ขยายไว้ช่วงฤดูกาลหน้าฝน สำหรับ อ่าหน่อไม้หน่อไรเฮาก็ หน้านี้ ก็สำหรับหน้านี้เฮาก็ คืออยู่ไสก็มีเฮาก็ อ่า เมื่อเฮาได้ เขาออกน้อยเฮาแล้วเฮาก็ต้อง อ่าเอามาแปรรูปนะครับแปรรูปไว้ช่วงหน้าฝนเฮาเนี่ยแปรรูปไว้ถ้าไปจำหน่าย หน้าแล้งพี่น้องเฮ็ดหน่อไม้หนึ่งเฮ็ดหน่อไม้หนังหน่อไม้หนึ่งไว้นะครับ หนึ่งไว้หุงไว้ดีเบิดครับพี่น้อง อ่าเฮา ไว้ถ้า ส่ง ตลาด ฤดูกาลหน้าแล้งนะครับช่วงนี้เฮาบ่ต้องไป ว่าอ่าอยู่ไสก็มีครับอยู่ไสก็มีกิน อ่าสำหรับผู้ปลูกไผ่ปลูกหน่อไม้ อ่าปลูกไม้ไผ่หลาย อ่าเฮาก็ต้องชดเชยไว้ ช่วงฤดูหน้าแล้งเขาก็สิขายดีครับเฮาก็ อ่าหุงไว้ครับพี่น้องหุงหนึ่งไว้อ่าภาษาพื้นบ้านเฮา อ่าหน้าแล้ง บ่พอขายครับพี่น้องบ่พอขายนี่แหละครับคือ ช่องทาง ทางการเกษตรมันมีหลายอย่างครับ ทางช่องทาง ของผม เกษตรคนจนเกษตรผู้ยิ่งใหญ่เกษตรลูกอีสานพันธุ์ข้าวเหนียวก็ ขอ ให้ข้อคิด ให้ที่เป็นประโยชน์อย่างยิ่งนะครับเพราะว่า บางท่านก็จะมองข้ามเอาปลูกต้นไผ่ ไผ่นี่ <coughs> ครับขอโทษครับไผ่นี่คือมี น้ำห้วยน้ำหนอง สิมีอยู่มีกิน ออกนอ ช่วงฤดูหน้าฝนแต่สำคัญของเฮาที่ออกตลอดครับออกตลอดฤดูกาลหน้าแล้งหน้าไรหน้าหนาวหน้าฝนหน้าร้อนออกหมดเพราะว่าขันเฮาขอน้ำเขา นี่แหละครับคือเป็นการ ได้เปรียบ คือการดูแลนะครับ ตั้งมาอันดับหนึ่ง สำหรับ พันธุ์ไผ่ใหม่ๆเฮาก็เอามาปลูกนะครับเอามาปลูก สรรหาครับผันสรรผมสรรหา เอามาปลูก อ่าสิมีหลายสายพันธุ์ครับพี่น้อง อันใดที่แหวกแนวเฮาก็นำเขามาปลูก อ่าสำหรับ มะขามเทศมะขามยักษ์ ก็งามหลายพี่น้องปีนี้แต่ว่าปัญหา ยังบ่ทันออกมาให้เห็นนะครับ ก็เลยเบิ่งเบิ่งไป พี่น้อง เพื่อนๆหรือน้องนุ่งทั้งหลายผู้ที่ คิดอยากวางแผนที่อยากสิเฮ็ด ก็ ไตร่ตรองในการ รับชมนะครับเพราะว่าการเฮ็ดเกษตร ต้องสละเวลา อ่าต้องสละเวลาอยู่กับเขาพวกเขาเรานี่นะครับ อ่าการงานทางอื่นเขาก็ได้สละนะครับ มิฉะนั้นแล้วการดูแลรักษาอ่าเขาก็ต้องได้เฝ้าได้เบิ่งได้แยงเขา นะครับพี่น้อง เราก็ต้องหารายได้อยู่กับสวนครับเพื่อนๆ ให้หารายได้ให้เกิดประโยชน์ให้มี แนวหมุนเวียน ได้ตลอด มิฉะนั้นแล้วบ่รอดครับ อ่า มิฉะนั้นแล้วบ่รอด เพราะว่าการดำรงชีพเฮาที่อยู่กับนี่เฮาก็ต้องหา อ่าเฮ็ดให้เกิด ประโยชน์ ให้ ได้อยู่ได้กินได้ค้าได้ขายนะครับ นี่แหละครับเพราะว่า อ่าข่าเป็นหยังคือยังปลูก เดี๋ยวไปใส่คือมีราคา หน้าแล้งมันบ่พอพี่น้องหน้าแล้งบ่พอ อ่าบ่ คู่พี่คู่น้องเฮาทางตลาดเขาก็เอาต้องการ หลายนะครับซ้ำนี่เฮาปลูก ว่าหลายบ่แม่นครับยังยังหน่อยอยู่พี่น้องยังหน่อยอยู่ เฮาก็พยายาม ที่ขยายไปเรื่อยๆครับ อ่าหน่อใหญ่หน่องามครับช่วงฤดูกาลเอาว่าง่ายก็คือพ่อน้ำเขาก็ให้ความอุดมสมบูรณ์ครับหน่อเขาก็ใหญ่ อ่าเป็นค่า นะครับ สำหรับ เฮาก็ ดูแลใส่ฝุ่นใส่อ่า ปุ๋ยหมักเฮาก็พยายามใส่นะครับ ดูแลเขาไป ทุกสิ่งทุกอย่าง ก็ บ่คือใจปานใดพี่น้องก็บ่คือคิดปานใดเฮาก็ พยายามนะครับ พยายามแก้ไขไปเรื่อยๆสำหรับ ทางหัวสวนเฮาหน้านี้ก็ปัญหาก็คือ หยังพี่น้องก็คือพวกแมลงก่อกวน สำหรับ พืชใหม่ออกดอกออก ผลมาเฮาก็ต้องดูแลให้ได้นะครับ แมลงก่อกวนบ่งหนอนหลายครับ เฮาก็พยายามเอาใจใส่จักหน่อย อันนี้แหล้วครับปัญหา มันก็บ่สิ้นสุด ทางการด้านข้างด้านการการเฮ็ดเกษตรนะครับ ต้นไม้เฮา นี่ก็กำลังขึ้นครับพี่น้อง อ่าลิ้นจี่ ตายแล้วว่าตายแล้วถือฝนหดน้ำเข้าน้ำให้ก็ขึ้นมา อ่า บ่ตายครับฟื้นแล้วพี่น้อง อ่า บางช่วงแล้งผมว่ามันสิบ่ยั่งบ่เหลือพุ่นละ อ่าบ่เหลือจากยางแล้วเนาะ เพราะว่า สภาพดินของเฮามันก็เป็นดินทราย รักษาดูแลเขาน้ำบ่ เพียงพอเขาก็มีแต่สิตาย นะครับ ต้องฟื้นฟูเขาใหม่ครับรอน้ำรอฝนรอฟ้ารอฝน ครับพี่น้อง ก็เฮาก็หยิบยก เอาเป็นประโยชน์มาพี่น้องสำหรับกล้วยก็อย่า อ่า อย่าถิ่มพี่น้องกล้วยเขาก็พยายามขยายพันธุ์ออกเพราะว่าใบมันอยู่นี่ก็ได้ขายครับใบ ได้ขายทุกอย่างครับพี่น้องใบก็ อยู่นี่ก็ได้ขายโลละ อ่าสิบกว่าบาท ก็ถือว่าโอเคครับพี่น้องเพื่อนฝูง อ่า ใบกล้วย หรือจะเป็นกล้วยสุกกล้วยดิบ ก็ว่าพอขายครับพี่น้องอยู่นี่ อ่าพี่แต่ว่าเฮาสิมีสินค้าบ่ ให้พี่ให้น้องให้กระทั่งด้านการตลาด เขาบ่นะครับนี่แหละครับพี่น้อง ประโยชน์มันก็มีมา หลายอย่างหลายช่องทางเขามาหาเฮา เฮ็ดให้เกิด เป็น ผล เป็น รายได้ตื่มกันไป อ่า ยังบ่ทันได้ตัดหญ้าตัดยูครับพี่น้องยังมาบ่ทันฮอด อ่าก็สิหกแหน่ อ่าตัดมาบ่ทันฮอด สำหรับกล้วยผมก็ได้ตัดตอนลงนะครับต้นเขา แก่แล้วเขาก็ตัดถิ่มพี่น้องให้เขาปงกันมาใหม่เขาก็ดูแลบำรุงเอา เขาก็สิสมบูรณ์กว่าเก่า ครับสุดท้ายบ่ไว้หลายบ่เว้าหลายอย่าห่างฝากพี่ฝากน้อง เขามาเบิ่งแง่งเยี่ยมชมให้กำลังแรงใจนะครับ คอยพาพี่พาน้อง เบิ่ง การเคลื่อนไหว ช่วงนี้เป็นที่ช่วงนี้ เป็นแบบใด เขากำลังเปลี่ยนนะครับกำลังเปลี่ยน บางเรื่องหันก็จนว่า ว่าอยากลงคลิปผลละพี่น้อง เพื่อนฝูง กำลังสิ เขียวกระจี้ดูดีจังน้อย ครับ ฝากเข้ามาเยี่ยมชมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกำลังแรงใจครับ ต่อไป ทำคลิป น้ำหัวน้ำสวนถ่ายทำนำเสนอให้พี่น้องเบิ้ง ต่อไปสำหรับคลิปนี้ก็ไว้สำหรับครับครับสวัสดีครับ